แค่ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น
มิน มินมาอยู่นี่ได้ไงอะ
ทัน ทัน ทัน
คุณสิ คุณหายไปไหนมา ขวัญคิดถึงคุณแทบแย่คุณรู้หรือเปล่า
มินตาล่ะ
อะไรนะคะ
ผมถามถึงมินตา
นี่คุณมาหานางมินหรือไง ทำไม ไม่ได้ไปนอนกกกันอยู่เหรอ
ผมถามว่ามินตาอยู่ที่ไหน
นี่คุณสิ คุณตอบฉันมาก่อน คุณไปกับมันมาใช่ไหม คนที่บ้านคุณบอกว่าคุณไปกับมัน คุณไปแอบนอนกับมันมาใช่ไหม คุณได้มันเป็นเมียแล้วใช่ไหมฮะ ฮะ ใช่ไหม ใช่ไหมเล่า
ใช่
นี่คุณสิ
เฮ้ย
คุณทำอย่างนี้กับขวัญได้ยังไงอ่ะ คุณทำอย่างนี้กับขวัญได้ยังไง คุณได้ขวัญแล้วนะ คุณต้องแต่งงานกับขวัญสิ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะ
หยุดเลย จะไม่มีการแต่งงานระหว่างผมกับคุณเกิดขึ้น ผมจะแต่งงานกับคุณมินตาคนเดียว ไม่ใช่คุณ
นี่คุณเสียสติไปแล้วเหรอ นางมินมันไม่มีทางแต่งงานกับคุณได้หรอก มันจะแต่งงานกับพี่เอแล้ว คุณต้องแต่งงานกับขวัญเท่านั้น
มันถึงเวลาแล้วนะ ที่ผมจะต้องบอกความจริงคุณสักที ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าถ้าคุณรู้ความจริงแล้ว คุณจะยังอยากแต่งงานกับผมอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณจะเพ่นหนีไปซะก่อน
คุณพูดอะไรอ่ะ
คุณดูผมให้ดีๆนะ ถ้าคุณยังจำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะช่วยเตือนความจำให้ เมื่อสิบห้าปีที่แล้วนะ แถวๆเนี่ย มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นแค่ไอ้ลูกเลี้ยง ที่ถูกคุณ คุณเอ แล้วก็คุณนายสีดากลั่นแกล้งมาโดยตลอด เด็กผู้ชายคนนั้น ถูกคุณนายสีดาไล่ตีนตกน้ำไป ใครต่อใครก็คิดว่าเขาตายไปแล้ว แต่ไม่มีใครรู้หรอกนะ ว่าเขาจะกลับมา กลับมาเพื่อแก้แค้นทุกคนที่ทำกับเขาไว้
ไม่จริง ไม่จริง คุณไม่ คุณไม่ คุณไม่ใช่หมาขี้เรื้อนตัวนั้น ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงใช่ไหม
ผมเป็นเด็กคนนั้น ผมเป็นเด็กสกปรกต่ำต้อยที่คุณขยะแขยง ผมคือไอ้ต่อ ผมคือไอ้หมาขี้เรื้อนตัวนั่นไง
นี่นางมินมันเสียมให้คุณพูดแบบนี้ใช่ไหมคุณจะได้สลัดขวัญทิ้งใช่ไหมใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่หรอก ผมจะบอกความจริงให้คุณฟังนะ ผมเปลี่ยนชื่อเป็นศิลา เพื่อไม่ให้พวกคุณรู้ ผมกลับมาเพื่อทำลายคุณนายสีดาที่ใจร้ายกับผม ผมหลอกคุณเอให้ไปติดการพนันจนโงหัวไม่ขึ้น เพื่อให้คุณ เลิกกับเขา แล้วก็มาหลงรักผมจนหัวปักหัวปั๊ม และผมก็ทำสำเร็จด้วย
ไม่จริง ไม่จริง ไม่ใช่ ไม่จริง
ผมคือไอ้ต่อ ผมคือหมาขี้เรื้อนที่คุณรังเกียจขยะแขยง ผมคือหมาขี้เรื้อนที่คุณทั้งรักทั้งหลง และก็ยอมพลีกายไปนอนด้วย ผมคือไอ้ต่อไง
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงไม่ ไม่จริง ไม่จริง ไม่ใช่ มันเป็นไม่ได้ อ้าวไม่จริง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  ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่านายศิลาอะไรนั่นจะเป็นคนเดียวกับพี่ต่อจริงๆอะ
ฉันคงไม่มีหน้าจะกลับไปที่บ้านนั่นอีกแล้ว ฉันทำผิดร้ายแรง พี่ขวัญคงจะโกรธฉันมาก
ทำผิดอะไรเหรอ
ฉัน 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 นายอย่าให้ฉันพูดเลยตอนนี้เลย ฉันรู้สึกขยะแขยงตัวเองเต็มที ฉันเป็นคนไม่ดี ฉันไม่มีค่าอะไรอีกแล้ว
มันทำอะไรมินอะ ในนั้นมันทำอะไรมิน ไม่เป็นไรนะมิน เรื่องเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นน่ะ มินลืมมันไปนะ ลืมมันไปให้หมด ไม่ต้องห่วงนะมิน ไม่ว่ายังไงอะ มินยังมีเราเป็นเพื่อนเสมอนะ ร้องออกมามิน ร้องเอาไอ้ความเจ็บปวดที่มีอะออกมาให้หมด
ฉัน ฉันขออะไรนายอย่างเดียวนะ นายอย่าบอกใครนะว่าฉันอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน หรือว่าที่ทำงาน
ทำไมอะ
เพราะว่าฉันไม่อยากเจอหน้าเขาอีกแล้ว ถ้านายบอกใครสักคนว่าฉันอยู่ที่นี่ เขาก็จะตามหาฉันจนเจอ ทัน นายต้องช่วยฉัน นะ นายต้องช่วยฉัน นายห้ามบอกใครว่าฉันอยู่ที่นี่ นายต้องช่วยฉันนะ ทัน นายต้องช่วยฉัน
ได้ ได้มิน